นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรก็ไม่โชคอ้าวเพราะว่าไฟแวบมันไปอีกคือมันหูข่าวเร็วแท้
<laughs> เอาก็พระอาจารย์บอกว่าจะกลับมาวันที่สามสิบนะผมผมขี่รถไก่ไปไก่มาหนาวัดนี่ผมแนมเข้ามาเสมอดิครับ
ฮะ โอ้ย
มาไปเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดอาจารย์มาไปเนาะ
เนี่ยนี่จะได้ลอยมากขนาดลอยมากที่ไฟเห็นที่นี่
วันที่ โอ้ก็คิดฮอดเนาะครับอาจารย์
โอ้
พอเห็นกันลายมือเนาะ
ย จะคิดฮอดนั่นบุว่านี่คิดฮอดแต่ตัวเลขนี่บ่
บ่เป็นแต่ผมนี่คิดฮอดพระอาจารย์
ไผ
บักขาวดำก็ขึ้นฮอดคือกันครับผม
บ่ ผู้ใดมาเกี่ยให้พระอาจารย์บุไป สี่หามือ หรือแม่นโยมหรือที่มาเกี่ยให้บ่บุ
ครับกันนี่ได้สร้างเพิ่นเกียร์อยู่ดอกครับครับผม
บ่โอซาเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่บ่
ครับขาวดำอยู่อยู่เฝ้าวัดเนาะเฝ้าวัดเมื่อเช้านี่ผู้เพิ่นออกไปแล่นเลาะหากุดแง่อยู่หน้าผมพุ่น
อืม บ่
เอิ้นก็บ่มา
มันสิหิวข้าวแล้วที่
<laughs>
มาแล้วที่เพิ่นสิได้กินข้าวแล้วล่ะ
ครับผมกับโอ้ยผมก็คิดว่าวันที่สามสิบนี่ถ้าพระอาจารย์มาวันที่สามสิบนี่สี่โมงแลงนี่ต้องมาฮอดบ้านแล้วล่ะผมคิดว่าฮอดวัด
อืม
ก็เลยแวะเข้ามาซองเบิ่งนี่ล่ะกลับมาจากอำเภอเพชรพุ่นนี่ครับ
บ่
ไปหาตอนแรกเขาไปหาเขาไปหาอาจารย์เล่
อืมเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ไปไปไปจอมศรีมาก่อน
เพิ่นอยู่บ่
อาจารย์เล่บ่อยู่ครับ
อืม
จากไปไส
จันเด้อย่าไปหาเพิ่นช่วงบ่าย
อืม
ต้องหาเพิ่นช่วงเช้า
แม่นบ่ครับ
อืม สิบอกให้ เลขสังลุยไปหาตอนเช้า
ครับ
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
อืมเจอ
อ๋อ
ถ้าหลังเที่ยงไม่เจอ
ถ้าหลังเที่ยงไม่เจอ
อืม มาหามาหากลางป่านี่ ต้องโทร นัดก่อน
ค่อยเข้าไป
เออถ้าเข้าไปแล้วบ่หาเตียแม่นที่อยู่หันก็บ่รับแขกกันบ่โทรไปก่อน
ครับ
นี่นะ
อืม
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นนิสัยของท่าน
ครับมันเป็นไอ้นี่ของเพิ่นเนาะเป็นอ่า
เออนั่นล่ะ จังว่าหาเตีย มีโยมโทรมาหาว่ามาหาพระอาจารย์ให้โทรไปถามอาจารย์กลางป่าเพิ่นอยู่บ่เพิ่นรับแขกบ่จังซี่นะ
ครับ ครับผม แต่ว่าอาจารย์ไข่นี่มาได้ทุกเวลา
มาได้อยู่แต่ว่าก็อย่าโพดอย่าโพดหลาย
<laughs> เด็กๆก็มาได้ครับคนมีโชค
แม่นแล้วมาปลุกเอาปลุกเอา
<laughs>
มากดออดอยู่นี่บ่ลุกก็คิดจังไดแล้วเนาะ
เอาสวัสดีครับพระอาจารย์
ว่า
เป็นจังไหนครับไป พุทธาภิเษกทางฝั่งลาวมา
โอ้
งานบุญขอดสิม
งานเพิ่น เพิ่นเฮ็ดบ่คือบ้านเฮาแหม
บุญบุญบุญขอดโบสถ์เนาะ
อืมไปอยู่หั่นสี่มื้อฝนบ่ตกจักมื้อแดดก็แดดนอนก็โอ้ยพลิกหน้าพลิกหลังอยู่นอนอยู่เทิงภูเขาควาย
อืม อ๋อไปจำไปจำวัดอยู่ที่ภูเขาควายเลยเหรอครับ
เออนั่นล่ะทำที่พระอาจารย์ลงให้เบิ่งเห็นบ่ อืมนอนหั่น
อืม มาในถ้ำ มี
ไปโอ้บ่ตกฝนบ่ตกมาตกมือเมื่อคืนพุทธาภิเษกเมื่อคืน โอ้วัดวัดเพิ่นบ่นั่นวัดเพิ่นน้อยๆนี่บริเวณวัดน้อยๆน้อยกว่าวัดบ้าน
เอา
บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้โอ้ยเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเก้ามื้อเก้าคืน
ครับ
ยังเว้นบ่มีหยังบ่มีวงดนตรีบ่มีเหล้าบ่มีหยังโอ้จังแม่นเพิ่นเฮ็ดได้ดีจริงวะ ห้ามได้ดีบ่มีเหล้าบ่มีหยังนี่คันเป็นบ้านเฮานี่บ่ได้
อืม
มันเพิ่นห้ามโอ้ยยังเว้นไปก็เฮ็ดบุญแต่ว่าคนบ่หลายยังเว้นน่ะ
ครับ
แต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ว่ามื้อมื้อว่านน่ะ
ครับ
มื้อพุทธาภิเษกนี่ว่านสิบ่มีคน บ้านเฮาพุทธาภิเษกก็ยังว่ามีสี่ร้อยกว่านึงเนาะขนาดวัดว่าใหญ่ของเพิ่นเนาะ
ครับ
เมื่อคืน ผู้ห่มขาวไปเป็น นั่นบวชชีน่ะ
ครับ
แปดร้อย
แปดร้อย วัดน้อยๆ
อืม
อืม
แต่ฝนบ่ตกแห่งหลายกว่านั้นอันฝนตก
ครับ
กับบ่องจอดรถบ่ค่อยมีนะ
โอ้ยแสดงว่าคนไปร่วมพิธีนี่เกินพันตัวสันครับอาจารย์
โอ้ยหลายครับหลายแนว
ขนาด
โอ้
วัดน้อยๆติ
เอาที่แรกว่าเอามาหยังมางานหยังคนนี้ว่าซั่นดอก
ครับ
งานขอดซิมจังได๋คือเป็นจังซี่ว่าซั่นดอกในความคิดนะ
โอ้แสดงว่าบ้านเพิ่นทางฝั่งลาวเพิ่นยัง แบบให้ว่ามีบุญขอดสิมไสเพิ่นพากันไปเอาบุญ
โอ้ยแม่น บัดนี้พระสังฆราช ประเทศเพิ่นมามาวัดนั่นน่ะโอ้ยพระอาจารย์เสีย ได้ว่าซั่นบ่ได้ขึ้นไปกราบเพิ่นนึกว่าพระอาจารย์เฮ็ดหยังอยู่กุฏิตั้งใต้ที่บัดนี้ โอ
พระอาจารย์รู้จัก้ว่าเพิ่นมาบ่ครับ
โอ้ย พี่ บัดนี้มีพระ ลงไปพี่เพิ่นว่าโอ้พระสังฆราชอันประเทศลาวเพิ่นมาตัวมันมาเยี่ยมยามว่าซั่นเป็นกันเองจังหยังว่าซั่นโอ้ยเสียดายว่าซั่นเฮ็ดหยังบุกกับมหากลางป่าอยู่นะ
ครับ
เสียดายเสียดายเสียดายบ่ได้ไปกราบเพิ่น
บ่ได้ไปกราบเพิ่น เอาว่าเป็นหยังครับอาจารย์เดี๋ยวจังค่อยไปอีกครับ
โอ้ยคันบ่ไปหน้าหนาวก็สิบ่ไปดอกเด้อบัดนี้
แม่นบ่ครับ
มันร้อน
อืม
อยู่ทั้งภูเขากล้วยน่ะร่มก็บ่มีเนาะ
เอ้าแปลกอยู่เทิงภูผมนึกว่ามันจะล่มแห้ง
อืมบ่มี พระอาจารย์ไปฝนตกมื้อสุดท้ายมื้อพระอาจารย์สิมา
เมื่อที่เป็นงานบุญขอดซิมนั่นล่ะ
อืม มื้อเช้านี่ พอดีกอดสิมันซุมนั้นเรียบร้อยหมดแล้ว เจ็ดโมงพระอาจารย์ออกจากวัดเพิ่นน่ะแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงออกมุออกมาออกมาด้านนะ
ครับ ครับ
นั่นน่ะ มาก็เกียบอีกโอ้ยว่าซั่นดอก ผู้ขับรถทั้งนั้นพามา เบรกก็บ่มีฟ้าไฟแดงอีกเกียบรถเขาสวนอีกเกียบกูบ่ได้มาฮอดบัดบ้านเจ้าของนะว่าซั่นดอกคิดในใจว่า
เอา <laughs> คิดในใจ
งั้นกูถืออันนี้มานำบ่ก็เป็นจังซี่ว่าซั่นดอก
ถือถืออันไหนครับถือของดีมานำบ่
เออถือ
อ๋อ
แหล่ซุมนี้ล่ะ
อืม โอ้
โอ้เพิ่นฝากของอัน อยู่ตั้งนาน นั่นว่า ปัญหากลางป่าว่าคันพระ ไปใหม่ๆไปใหม่ๆสิบ่ฮู้จักไปสิบ่มีหยังได้บ่ได้หยังว่าซั่น
ครับ แต่ว่าพระอาจารย์คือได้มาสองกระเป๋าพุ่นครับ
นี่ อันนี้สงสัยมันถือชะตากับเพิ่น
ครับ เอาคือว่ามี เอฟ ซี ไปนำหาพระอาจารย์ฮอดฝั่งลาวครับ
มีตัวบ้านนั่น บ้านนั่นก็ จังหวัดชัยภูมิเพิ่นก็ไปร่วมงาน
โอ้เพิ่น เพิ่นไปร่วมงานบุญคือกันนี่บ่
เออบัดนี้ เพิ่นได้ยินนั่นข่าวได้ยินคลิปที่ก่อนพระอาจารย์สิไปน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าพระอาจารย์ใครก็ไปวัดนี้ตัวว่าซั่นเพิ่นได้บอกพระบ้านเพิ่นไปนำหาให้
ครับ ให้หาอาจารย์ไข่ติ
นะ อืม
เอฟ ซีอาจารย์ไข่ไปตามหา
เพิ่นเออ เอฟเอฟ ซี อยู่บ้านหนองกุง
ครับ
ตำบลกวางโจรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
โอ้เพิ่นก็สายบุญคือกัน
อืมเพิ่นไป
ไปแสวงบุญถึงประเทศลาว
เพิ่นไปกับพระอาจารย์เพิ่นนั่นนะ
ครับ
แต่ว่า บ่ฮู้จักหรอกว่าสิได้ไปพ้อกันสิได้ไปนั่นนะเพิ่นได้บอกอาจารย์เพิ่นไปนำหาอาจารย์ไข่อาจารย์ไข่เพิ่นก็มาวัดนี้ตัวว่าซั่น
ครับ ครับ
พระผู้ที่ไปนำเพิ่นน่ะก็ได้ไปจับพระอาจารย์มา มาก็มาเว้า เอามุเจ้าฮู้จักแล้วว่ากันพระอาจารย์เป็นอาจารย์ไข่ว่าซั่นเนาะ จำเสียงได้จ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs> จำเสียงอาจารย์ไข่ได้เสียงมีเอกลักษณ์เพิ่นบ่ครับ
เออ เออ เอาคนมีโชคก็บอกซี่ละว่าซั่น
ครับ
ล่ะ
ไปไสแน่ครับอาจารย์
บ่ได้ไปไสที่บ่นั่นน่ะ
บ่จำวัดอยู่แต่อ่าภูเขาควาย
มา มานี่ขึ้นไปภูเขาเขากล้วยไปนี่ไปไปจำวัดอยู่หั่นแล้วยังเว้นลงมาพี่ลงมาวัดเพิ่น
เอาแสดงว่าบ่ไกลกัน
ห่างกันอยู่สี่กิโล
โอ้โอ้บ่ไกลกันบ่ไกลกันครับสี่กิโลหนึ่ง
นั่นล่ะ ไปก็บ่ได้ฝันหยังดอกคนมีโชคเอ้ย
ปู่บ่ไปนำบ่ครับ
ปู่เพิ่นบ่ได้ข้ามฝั่งกับเพิ่นเมียติ
โอ้
อืม นั่นล่ะ
ปู่แสดงว่าปู่เพิ่นก็ยังก็ก็อยู่วัดเพิ่นบ่ได้ไปกับอาจารย์
อืมนั่นก็สิแม่นนั่นเพราะว่า อาจารย์ว่าสิมาวันที่สามสิบหรือวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
ฮ้อนหลายก็เลยบ่ได้นอนบ่ได้ฝันเลย
โอ้ยฮ้อนเอ้า นอนตีหนึ่งตีสองบ่ได้ว่าสิได้นอนมันนั่นพริกมันนั่นมันฮ้อนเนาะ
ครับมันมันฮ้อนมันอ้าวเนาะ
อืมโอ้ยว่าซั่นเนาะ แต่ว่าโอ้ฮ้อนว่าก็สินอนแซ่บๆก็สงสัยก็สิบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นน่ะติปู่สิมาหาอีก
ครับ เอาบัดนี้ ของดีนี่แม่นอีหยังแน่นี่ครับพระอาจารย์ครับคือหลายแท้
โอ้มันเป็นแร่ตัว
ฮะ
แร่
แร่
อืม ที่มี แร่
ที่ว่าแร่เหล็กไหลแม่นบ่ครับผมเคยเห็นอยู่ที่อ่าพระมหากลางป่าเพิ่นเอามาให้เบิ่ง
อืม อืม
อืม
ไปก็บ่ได้ว่าสิคิดว่าสิได้ดอก
ครับ อันนี้คือเพิ่นเอามาฝาก
ก็มี มันสิมีแร่ เหล็กไหลดอกดอกฮัก
ครับ
แล้วก็แร่เหล็กไหลคำดิบ
ครับผม
แล้วก็มีแร่เหล็กไหลกำแพงกำแพงเจ็ดชั้น
ครับ
จากภูเขากล้วย
อื
แร่ขมิ้น
ม ครับ
นะ
โอ้แร่เหล็กไหลอันนี้มีดีจังไดเนาะครับอาจารย์
เพิ่นว่าป้องกัน พวกสัตว์ป่าหยังก็ได้ดิ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า
อืม
อันที่จะได้นี่ที่ได้อยู่นี่ก็มี ฤาษีดอก
เพิ่นเอา
เพิ่นเอามาให้แต่บ่คือฮู้จักกันจักเที่ยเพิ่นดอก
เพิ่นเอามาให้ติ
อืมมื้อนั้น พระอาจารย์ก็นั่ง เฮ็ดหยังอยู่บุก็เลย กล้วยห่างหั้นนะ
ครับ
ก็เลยกระดิกกระดิกขาดิกดิกดิกจังซี่ล่ะ บัดนี้ฤาษีเห็น
ครับ
โอ้พระรูปนี่อารมณ์ดี คือสิสำบายอกสำบายใจอารมณ์ดีเหลือเกินเพิ่นก็หัวเพิ่นก็เว้าหยอกหั้นนะ
ครับ
โอ้คือสิอารมณ์ดีเนาะกระดิกขาดิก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 อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
นั่นล่ะ เพิ่นติดชะตาเลยยังมื้อเช้าเพิ่นได้เอาแร่อันนี้มาให้
อ๋อ
ว่ามาฝากอาจารย์ว่าซั่น
เอาของดีมามาฝากอาจารย์
อืม
มาให้ ครับอันนี้อันนี้บ่ได้ที่เอามาให้เบิ่งนี่บ่ได้ให้บูชาเด้อครับเด้อเอามาให้เบิ่งซื่อๆคืออาจารย์ไข่เพิ่นได้ของฝากมาตั้งแต่ฝั่งลาวเพิ่นก็เลยเอามาให้เบิ่งว่ามีแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแร่นะครับเนาะ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นก็สิเอาตั้งไว้นี่แหละครับถ้าผู้ใดมาไกลจังค่อยมาถามเบิ่งเด้อครับผม <laughs> แต่ว่าคนมีโชคได้แล้ว <laughs> โอ้นี่คือที่พระมหากลางป่าเพิ่นเคยบอกว่าเป็นหนึ่งในมวลสาร ที่ อ่าใส่ในตะกรุดมหาลาภปราบไพลี
นี่ล่ะ เออนี่ล่ะอันนี้ล่ะ
ครับแร่เหล็กไหล
อืม
นะครับ เพิ่นคือว่า มหาอุดบ่ครับอันนี้
มหาอุด ที่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะฟังฟังคุณเนาะ
ทาง ครับ
เพิ่นว่ากันหอยไปแล้วก็ก็นอกเสียเนี่ยเขาก็ยกอธิษฐานนั่นเลย
ครับ
หมากัดกับว่าเขาแต่เพิ่นเว้าดินี่อันนี้ฟังเพิ่นเว้ามาเด้อ
อืมฟังทางฟังทางฝั่งลาวเพิ่นเว้าสู่ฟัง
เออเพิ่นเว้ามาป้องกันพวกเขาป้าเขาเขาป้านี่พวกเสียพวกงูนี่นะ
ครับสัตว์ร้ายต่างๆอืม
อืม นี่ล่ะ ก็ดี
ครับ
เขาว่าระวังขึ้นไปนี่ผู้เขากล้วยระวังดีๆได้บ่ซั่น บอกพระอาจารย์ว่า
ครับ
ซุมพระคือกันนั่น
ครับ
ระวังว่าซั่นระวังอัน ผีผู้เขากล้วยสิเฮ็ดว่าซั่น
อ๋อมีบ่ครับบัดนี้
เพราะ เพราะว่าพระอาจารย์เขาคงจักว่าพระนิสัยพระอาจารย์เป็นคนอันนี้แน่นะ
อ๋อ เจอเจอเจอแน่บ่ครับ
บ่มีหยังจักอย่าง
บ่เสือสิงห์กระทิงแรดก็บ่มีเลยบ่ครับเสือสางบ่เห็นเลย
บ่มีจักอย่าง แต่นกฮ้องก็ยังบ่ใครมี
เอา
แต่แปลกก็ยังว่าโอ้ย
เอาคือเป็นจังซั่นปะเก่าเพิ่นก็ว่าภูเขาควายเถอะครับเพิ่นบ่ได้เข้าไปลึก
อืม เขาไปฮอดพระพูนวงพระบาทคนนี้เขาไปมันมีแต่ความแขนยังโอ้เขาไปเลิกเจอพี่หรอกแต่ว่ามื้อแรกเขาไปเบื้องแรกคุณหรอก
ครับ
หลังจากนั้นเพิ่นชวนไปโอ้บ่ไปหรอกว่าซั่นหรอก
อืม
มันย่างขึ้นย่างลงย่างขึ้นย่างลงสิน้องเมื่อย
โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อยยังว่าเถาะพระอาจารย์ก็เลยบ่ไป
อืมเมื่อยย่าง เอาหากลางป่าจนหัวขวนเนาะ
<laughs> อาจารย์ใครย่างไก่บ่ได้ครับ
อืม
แม่นเนาะพระมหากลางป่าเพิ่นก็
โอ้เพิ่นก็ธุดงค์มาจากอันนั้นแล้วเนาะ
ทุธุดงค์มาหนักอะไรหลายต่อหลาย ทั่วประเทศแล้วเนาะพระมหาก็ได้เพิ่นก็
พระอาจารย์ก็บอกพระนั่นน่ะครั้งแรกว่าซั่นน่ะตั้งแต่บวชมาพระอาจารย์ที่ออกจากวัดไปมาไกลมาข้ามต่างประเทศมาว่าซั่นน่ะ
ครับ ครับ
บัดนี้พระอาจารย์ไปเองก็ได้บ้านนี้ไปผู้เดียวก็ได้นะบ้านนี้พระอาจารย์ฮู้แล้วเด้บ้านเป็นจังไดจังใด
ครับ อันนี้เอามาเอามาให้เบิ่งซื่อๆเด้อครับบ่ต้องทักแอดเด้อ
อืม อืม แล้วทักทักมาหาอาจารย์ด้วย
อ๋อตอนนี้ทักทักหาอาจารย์มาครับ เอานั่นก็
นะ
นี่ก็พระอาจารย์ก็เพิ่งจะกลับมาถึงตอน บ่ายสาม ประมาณบ่ายสาม นะครับคนมีโชคกลับมาตามเพื่อเพ่นสี่โมงแรงพอดีก็เลยได้แวะเข้ามา
มาสิพักก่อนก็ไม่โชคมากวนอีกอยู่
<laughs>
แล้วที่บ่ได้พักก็จะไปสวดมนต์ต่ออยู่
พระอาจารย์ บัดนี้คันบ่ทันได้ฝันนี่สิเฮ็ดจังไดครับบัดนี้
เอ้าเฮ็ดจังได มึงจะให้ฝันเดี๋ยวนี้ซั่นบ่
<laughs>
เอามันก็ทันได้บอกหรอก
ครับ กันนี่แหละเนาะตั้งแต่ตองวดคือศูนย์สี่นะครับแล้วก็ท้ายสุดเลยที่ปูมาเขียนให้ก็ย่ำไปที่ศูนย์สี่ไอ้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์นั่นแหละครับ
เออเออ
แต่ว่าก่อนหน้าปูเอากุ้ง กุ้งตายกุ้งเน่า มามาให้นะครับ
เพิ่นก็บ่ได้บอกเป็นตัวเลขอย่างนี้แหละมันบอกว่าปรุงเราเมื่อวานมันบ่ล่ะ
กับกับอันสุดท้ายนะครับที่เพิ่นเขียนใส่กระดาษ
บ่นี่ที่ที่เพิ่นเขียนใส่กันนี่มีตัวนี้ล่ะ
ครับ
อันที่อันที่แรกๆเฮาฝันมันบ่
ครับ
ฝันก็ว่าผู้หญิงมาปลุก
สี่คน
เออเฮาก็ได้ศูนย์
ครับ
อืมบัดนี้คนมีโชคก็จัดการเอง
ก็เลยตีเป็นศูนย์สี่ครับ
อืมบัดนี้ปูมาวานกุ้งให้เอากุ้งไป
ครับ
เฮาก็บ่ได้ตีเฮาก็บ่ได้ว่าเป็นเลขเป็นหยังหรอก
ครับผมก็ตีหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าครับ
อืมแต่ว่าคนมีโชคจัดการเองหมด
<laughs>
แต่ว่านี่คืออันงวดไปคือปูเพิ่นเขียนให้สินะ
ครับปูก็ไม่ได้บอกว่าอีหยังแต่ว่าปูยื่นให้
อืมเออปู
นะครับแต่ว่าพ่อเอามากางออกเบิงหกโตแดงจึงคืง
ปูก็บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเลยปูก็บ่ได้ว่าที่ล่ะนั่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเขียนมาให้
เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์
อืมนั่นล่ะ
นะครับแต่ว่าปูได้บอกด้วยครับว่าอีหยัง ปูเขียนมาแบบนี้เฉยๆ
นั่นล่ะมันก็มีส่ำนั้นน่ะ
นะครับ ครับเดี๋ยวจังไรนี่มื้อเช้าผมสิเข้ามาหาพระอาจารย์ไหม
อืม มื้อเช้า
<laughs> มากวนไหม
โอ้มื้อเช้าสิไปสันข้าวคุณตัว
อ๋อไปเพิ่นม่นไปชั้นเพลบ่ครับไปชั้นคัดจังหัน
สันข้าว สันสันเช้า
ชั้นเช้าอยู่อยู่ใส่ครับผม
อยู่บ้านพุ่นล่ะ
แพ่งสี
อยู่แท่งสี
อ๋ออ๋อบ่เป็นหยังครับอาจารย์ผมขอมาตอนบ่ายๆแลงๆก็ได้ครับ
เด้อก็นั่นล่ะแต่ว่าจะมาค่ำเลยล่ะ
ครับผม
ค่ำนั้นเมื่อย
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งเนาะวันนี้วันที่สามสิบ นะครับ
ปูเพิ่นก็บ่กล้านำไปดอกที่เพิ่นเพิ่นก็สิเมื่อยดอกสิข้ามโค้งไปอยู่โอ้ยเพิ่นก็สิพักผ่อนอยู่นี่ล่ะ
ครับ เอากระสั้นพระอาจารย์สิไปสวดมนต์แล้วผมกวนซ้ำนี่แหละครับผม
อ่าสาธุสาธ
ครับสาธุนมัสการครับผม
ุ